เมื่อเรามีรายได้นะคะ เราต้องแบ่งเงินเพื่อพัฒนาความรู้ตัวเองนะคะ ข้าเจ้าก็ใช้ชีวิตตามมหาเศรษฐีชาวฮ่องกงชื่อลีกาซิงนะคะ ก็คือเราต้องแบ่งเงินในการพัฒนาความรู้ มากกว่าค่ากินด้วยนะคะ เพราะว่ากินเนี่ย เรากินเยอะเกินไปมันก็จะมีปัญหากับร่างกายกับสุขภาพ ไม่ว่าของอะไรก็ตาม ไม่ว่าอาหารเสริม อาหารเลิศเลอ อาหารระดับฮ่องเต้ อาหารอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเรากินซ้ำๆซากๆ กินเยอะเกินไป เหมือนเดิมเหมือนเดิม ทุกวันทุกวัน มันก็กลายเป็นสารพิษสะสมเช่นกันนะคะ ดังนั้นนะคะ เรากินแต่พอดี แล้วกินให้หลากหลายนะคะ กินให้ครบ 5 หมู่ แต่สิ่งที่เราจะต้องเติมคือเติมความรู้ค่ะ การเติมความรู้ในปัจจุบันเนี่ย มันมีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะ ถ้าเป็นพวกเกี่ยวกับเรียนรู้อะไรที่แบบมันต้องใช้เวลาเรียนนะคะ ส่วนใหญ่ข้าเจ้าจะเรียนรู้เองนะคะ แล้วก็เรียนผ่าน YouTube เรียนผ่านออนไลน์ เพราะไม่ต้องมีใครมาด่า <laughs> ไม่ต้องมีใครมาว่า เราไม่ต้องเกรงใจอาจารย์ผู้สอนนะคะ แต่บางเรื่องนะคะ เราก็ต้องจ่ายเงินเรียนนะคะ ก็ถือว่าซื้อความรู้ ซื้อค่าวิชานะคะ เหมือนลูกศิษย์ที่มาจ่ายค่าเรียนหุ้นกับข้าเจ้า 2,000 บาทนะคะ เขาก็จะได้ความรู้โน้ตฮาวของข้าเจ้าไปที่ความผิดพลาดบนทางเดินของข้าเจ้าที่เคยเกิดขึ้นนะคะ หรือวันนี้ข้าเจ้าไปเรียนการยิงปืนนะคะ คนเราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ถ้าที่ดีก็คือเราต้องทำสิ่งที่ไม่เคยทำ อย่างน้อยวันละ 1 อย่างทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ มันจะทำให้เซลล์สมองเนี่ยแตกตัวแล้วเราจะไม่เป็นอัลไซเมอร์ แล้วผู้ที่อายุมากขึ้นเนี่ยก็จะสมองไม่เสื่อมด้วยนะคะ แล้วเกิดความสุขในการใช้ชีวิต เกิดคุณค่าในการใช้ชีวิตด้วย บางคนเนี่ยไปเรียนยิงปืนจนกลายเป็นนักกีฬาทีมชาติต่อยอดไปเป็นนักกีฬายิงปืนได้ในวัยชรานะคะ บางคนอายุจะ 90 แล้ว แต่เขาแข็งแรงไง เขาก็มาเรียนยิงปืนเพื่อสร้างคุณค่า สร้างความรู้สึกภาคภูมิใจให้กับตนเองนะคะ ว่าเขาสามารถยิงปืนได้นะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ ทุกๆคนพัฒนาได้นะคะ เราสามารถทำในสิ่งที่เราอยากทำ ถ้าเรายังมีลมหายใจนะคะ อย่างข้าเจ้าก็มาฝึกยิงปืนเอาตอนแก่เนี่ยค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามีโอกาสถ้าเรายังมีลมหายใจ อยากทำอะไรก็รีบทำนะคะ แล้วก็บริหาร